สวัสดีค่ะดิฉันน้องแสนดีขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 15 และขอเรียนชี้แจงกติกาในการนำเสนอผลงานวิชาการภาคบรรยายดังนี้ค่ะ ระยะเวลาในการนำเสนอ การนำเสนอแต่ละท่านจะมีเวลารวม 15 นาที โดยแบ่งเป็น การนำเสนอผลงานไม่เกิน 10 นาที การให้ข้อเสนอแนะโดยคณะกรรมการผู้วิพากษ์รวมไม่เกิน 5 นาทีเมื่อเหลือเวลาในการนำเสนอผลงาน 1 นาทีเจ้าหน้าที่ประจำห้องจะกดกริ่งเตือน 1 ครั้งเพื่อให้ท่านสรุปการนำเสนอโดยเร็วที่สุด หากครบเวลา 10 นาทีเจ้าหน้าที่จะแจ้งว่าหมดเวลาค่ะ ลำดับการนำเสนอ การนำเสนอจะเป็นไปตามลำดับที่ปรากฏในกำหนดการ หากท่านไม่สามารถนำเสนอในช่วงเวลาที่กำหนดหรือเกิดปัญหาระหว่างนำเสนอ ผู้จัดงานจะข้ามไปยังลำดับถัดไปท่านสามารถนำเสนอต่อได้ในลำดับสุดท้ายของรายการค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการดาวน์โหลดเอกสาร Proceeding ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ที่ conference.sct.ac.th/15 การรับเกียรติบัตรและใบเสร็จรับเงิน ผู้ที่นำเสนอในรูปแบบออนไซต์สามารถรับได้จากฝ่ายจัดงานหลังการนำเสนอ ส่วนการนำเสนอในรูปแบบออนไลน์จะมีการจัดส่งให้ตามที่อยู่ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ในระบบค่ะน้องแสนดีในนามตัวแทนของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ขอขอบพระคุณผู้เข้าร่วมการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 15 ทุกท่านเป็นอย่างสูง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าในด้านวิชาการของทุกท่านขอบพระคุณค่ะ